รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ผู้สูงอายุต้องสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง พึ่งพาผู้อื่นน้อยที่สุด ขอเชิญชวนผู้สูงอายุ แก่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีศักดิ์ศรี ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง จะได้เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานนานๆ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบานไม่รู้โรย รายการเพื่อการมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมวัยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยและผู้ที่กำลังจะสูงวัยทั้งหลายค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนแล้วก็ต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพร่างกายของคุณตั้งแต่วันนี้เลยนะคะอย่ามัวแต่รอให้ถึงวันแซยิดหรือว่าอายุครบ 60 ก่อน แล้วค่อยมาเริ่มต้นดูแลเลยล่ะค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะคะเอาละค่ะแต่ว่าพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะคะ วันนี้ติดตามรายการบานไม่รู้โรยของเรา แล้วก็มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงรู้ทันโรค
คุณผู้ชมคะร่างกายของเรานี้รับใช้เรามายาวนานแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่ามัวรอค่ะให้ร่างกายของเราเรียกร้อง ด้วยการแสดงอาการผิดปกติออกมาก่อน แล้วถึงค่อยมาดูแลกันเลยค่ะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงตั้งแต่วันนี้กันดีกว่านะคะ โดยวันนี้ค่ะผู้ที่จะมาให้คำปรึกษาเพื่อให้ผู้สูงวัยได้ดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี ท่านก็คือคุณหมอประเสริฐอัศสันตชัย หัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะอยากจะเรียนถามคุณหมอค่ะว่าในความคิดเห็นของคุณหมอเนี่ยนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณภาพต้องเป็นบุคคลที่มีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็อาจจะกล่าวได้ว่าอย่างที่คุณหมอพูดนะครับว่าในคนสูงอายุนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายใช่ไหมครับในหลายระบบ
ค่ะ
ซึ่งจะมีผลกระทบต่อหลายด้านนะครับนะฮะก็แต่ก็พอจะสรุปได้ว่าน่าจะประกอบไปด้วย3ปัจจัยหลักนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพแน่นอนสุขภาพนี่เป็นเรื่องที่ซื้อหากันไม่ได้ง่ายๆนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดีทั้งด้านกายด้านใจนะครับนะฮะซึ่งอันนี้เป็น2ด้านที่ต้อง พูดกันไปเสมอนะครับ
อืม
ปัจจัยที่2คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะครับนะซึ่งเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยถ้ายังมีเรื่องของความมั่นคงยังไม่ดีเนี่ยคงจะดำรงชีวิตอยู่อย่างลำบากนะฮะเช่นเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของยารักษาโรคเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยฐานะการเงินนี่เป็นต้นนะครับนะซึ่งเป็นความมั่นคงที่มีความจำเป็นนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยสุดท้ายนี่ที่ดูเหมือนจะคนทั่วไปอาจจะมองข้ามแต่สำคัญมากๆสำหรับมนุษย์เรานะครับคือเรื่องของการมีส่วนร่วมในสังคมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผู้สูงอายุทุกคนนะครับก็ต้องคำนึงถึงเสมอไม่ใช่ว่าพอว่าตัวเองพอเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วมีเงินมีทองแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะครับนะก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพต่อโดยรวมนะครับเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆครับสุขภาพความมั่นคงในชีวิตนะเรื่องของการมีส่วนร่วมกับสังคมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมีคุณภาพต้องครบสมบูรณ์ทั้ง3ปัจจัยนี้
ใช่ครับ
นะคะอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพนะคะสามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นภาระต่อลูกหลานมากนักแล้วก็อยากจะมีครบทั้ง3ปัจจัยเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอได้กล่าวมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องมีแนวทางในการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็ก่อนที่ตอบคำถามของคุณปลองนี้นะครับนะก็พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าในคนสูงอายุเนี่ยครับนะเขาต่างอะไรจากคนทั่วไปในคนวัยหนุ่มสาวก็มีอยู่ประมาณ5ประเด็นนะครับนะ
ค่ะ อืม
ประเด็นแรกเลยคือเรื่องของร่างกายนี่ก็เสื่อมถอยไปตามกาลเวลานะครับตามการใช้งาน ก็ เราดูเหมือนเด็กคนหนึ่งใช่ไหมครับเด็กไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ที่มีแค่ตัวเล็กๆนะครับเหมือนกันครับคนสูงอายุก็ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ที่มีแค่ผมหงอกนะฮะเขาทั้งสมองทั้งตาทั้งหัวใจทั้งปอดเขาก็เสื่อมไปตามเวลานะครับนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องเข้าใจว่าคนสูงอายุเนี่ยจะมีตรงนี้อยู่ด้วยบางคนไม่เข้าใจนะครับ
อืม ค่ะ
คิดว่าตัวยังแข็งแรงอยู่สมมติอายุ70แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เกิดวันไหนเกิดหลอดไฟขาดก็จะปีนขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟเองโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเอง70แล้ว
ค่ะ
กล้ามเนื้อมันก็ไม่แข็งแรงเหมือนสมัยแต่ก่อนนะฮะก็อาจจะตกลงมาหกล้มกระดูกหักอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ต้องคำนึงถึง
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่2คือเรื่องของเวลามีไม่สบายเกิดขึ้นนะครับนะก็จะมีอาการที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับนะที่
ค่ะ
อย่าว่าแต่แพทย์เลยนะครับนะ คนทั่วไปคนดูแลก็อาจจะมองข้ามไปนะครับนะฮะ
อืม
เช่นมาด้วยอาการหกล้ม
ค่ะ
ไม่เดิน พูดจาสับสน
อืม
อุจจาระปัสสาวะราดนะฮะซึ่งแต่ก่อนเราก็นึกว่าเป็นเพราะโรคชราจริงๆไม่ใช่ครับพวกนี้เป็นอาการที่ไม่จำเพาะเจาะจงที่อาจจะเกิดจากโรคที่ซ่อนอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านมีอาการเหล่านี้นะครับนะหรือลูกหลานที่เห็นคุณพ่อคุณแม่มีอาการเหล่านี้เนี่ยก็อย่าไปคิดว่าอ๋อเป็นเพราะโรคชราไม่เป็นไรเดี๋ยวหายไปเองหรือทำอะไรไม่ได้ไม่จริงครับควรจะรีบมาปรึกษาแพทย์นะครับนะเพื่อจะอาจจะมีสาเหตุหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ที่แก้ไขได้
ค่ะ
ปัจจัยที่3เลยคือเรื่องของการที่มีโรคเยอะนะครับนะหลายโรคในเวลาเดียวกัน ก็จะนำมาซึ่งปัจจัยที่4คือการต้องใช้ยาเยอะนะครับนะ
อืมค่ะ
ซึ่งการใช้ยาก็มีผลเสียหลายพอสมควรถ้าเราใช้ยังไม่ถูกหลักนะครับเกิดผลข้างเคียงมากมาย แล้วก็อันสุดท้ายคือเรื่องของปัจจัยด้านสังคมนะซึ่ง
ค่ะ
สำคัญมากเลยว่าในคนสูงอายุเนี่ย อาจจะต้องพึ่งพาต่างๆในด้านการดูแลจากคนรอบข้างนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจัยด้านสังคมปัจจัยแรกเลยที่สำคัญเลยคือเรื่องของผู้ดูแลเป็นใครนะครับนะฮะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ตัวคนเดียว แล้วถ้าเกิดท่านเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาใครจะดูแลนะครับนะใครจะเป็นคนตรวจพบและรีบพาไปโรงพยาบาลนะเพราะฉะนั้นคนดูแลเนี่ยต้องคิดเสมอว่าเมื่อเราเข้าสู่วัยนี้แล้วเนี่ยใครจะเป็นคนให้เรา พูดง่ายว่าพอพึ่งพาได้นะครับนะเช่นลูกคนไหนหลานคนไหนนะครับที่พอจะติดต่อได้นะครับ หรือว่าคนดูแลที่อาจจะต้องจ้างมาซึ่งก็ในปัจจุบันเราก็จะมีแรงงานต่างชาติเข้ามาตรงนี้เยอะใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งถ้าคนดูแลเป็นกลุ่มพวกนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะการดูแลก็อาจจะไม่ดีนักนะครับนะฮะ ปัจจัยที่2ด้านสังคมคือเรื่องของเศรษฐฐานะอย่างที่บอกแล้วนะครับความมั่นคงในชีวิตอันนี้ก็ต้องแต่ถ้ามาพูดตอนเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วมันไม่ทันนะครับคุณจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงวัยหนุ่มสาวนะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยสุดท้ายเรื่องของสังคมคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่บ้านเป็นยังไงนะครับนะฮะ ว่า ประเภทบางคนก็เดือนนี้อยู่กับลูกคนโตอีกเดือนอยู่กับลูกคนกลาง
ค่ะ
อีกคนอยู่คนเล็กนะครับหมุนไปเรื่อยนะครับนะอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับนะฮะ
ค่ะ
หรือว่า ผู้อายุบางคนก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ด้อยโอกาสอาจจะ ไปอยู่ใต้สะพานนี่เป็นต้นนะครับนะหรืออยู่วัดพักคนชรานี่เป็นต้นนะฮะ
อืม
ซึ่งปัจจัยพวกนี้ต้องดูให้หมดเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อ โดยรวมของคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะจะว่าเป็นเรื่องง่ายก็ไม่ได้ง่ายมากนักนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นเรื่องยากเนี่ยก็ไม่ยากจนเกินไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพได้เมื่อกี้คุณหมอนะคะได้พูดถึงเรื่องราวทั้งตัวเองก็ต้องสุขภาพแข็งแรงด้วยเรื่องของสังคมด้วยนะคะลูกหลานภายนอกก็ต้องดูแลผู้สูงอายุอย่างดีด้วยคอยหมั่นสังเกตด้วยอย่างนี้นะคะคุณหมอว่าสิ่งใดที่เราควรจะต้องเริ่มเป็นสิ่งแรกดีคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่มีคุณภาพอะค่ะ
ครับก็เรื่องสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมครับนะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพกายก็สุขภาพใจนะครับนะฮะซึ่งสำหรับคนที่ตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับนะก็ผมก็จะเสนอความคิดเรื่องของการ
ค่ะ
ส่งเสริมสุขภาพนะครับนะที่ทำไงให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ตลอดนานๆนะครับนะฮะ
อืม
ก็วันนี้ผมก็มีสูตรง่ายๆนะครับนะฮะ
ค่ะ
ที่ว่า อาอ้วนออกอุบายหาโอกาส
<chuckles> อีกสักครั้งได้ไหมคะคุณหมอ
อาอ้วนออกอุบายหาโอกาส
อ้วนออกอุบายหาโอกาสเหรอคะ
อาอ้วนอาตัวแรก
ค่ะอาอ้วนใช่ไหมคะ
ฮะอาตัวแรกอาหารครับ
ค่ะ
นะฮะก็ทานอาหารให้ถูกต้องนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เมื่อเข้าสู่วัยสูงวัยแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารหวานหรืออาหารมันนะฮะเพราะพวกนี้ก็ทานเข้าไปก็จะอ้วนได้ง่ายนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาหารเค็มก็ระวังเพราะว่าความดันสูงได้
ค่ะ
นี่เป็นต้น ส่วนอ้วนตัวที่2ก็คือก็หลีกเลี่ยงภาวะอ้วนนะซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าความอ้วนนั้นมันจะมากับอายุนะครับถ้าเราทานอย่างไม่ระมัดระวังนะครับนะฮะโดยเฉพาะประเทศเราประเทศอู่ข้าวอู่น้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
การกิน นะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็จะมีอ้วนขึ้นเรื่อยๆเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ การหลีกเลี่ยงความอ้วนก็ตรงไปตรงมาครับคือพยายาม เรื่องของอาหารกับเรื่องของออกกำลังกายนะครับเรื่องของอาหารนี่ก็มีอยู่4กินนะครับเนี่ยรู้สึกผมจะมีตัวย่อเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็คือกินอันแรกนะครับก็คืออย่ากินจุกจิกนะครับ
ค่ะ
นะฮะ อันที่2ก็คืออย่ากินแล้วนอนนะครับนะฮะ
ค่ะ
อันที่3ก็คือหลีกเลี่ยงอย่ากินพวกหวาน
ค่ะ
อันที่4ก็คืออย่ากินของมันๆนะครับนะ
โอ้โฮคุณหมอพูดมาหลายท่านทางบ้านชมอยู่บอกว่าตัวเองครบเลยค่ะทั้งหมดปฏิบัติตัวหมดเลยทั้งทานของจุกจิกนะคะทานแล้วก็นอนทานแล้วของหวานทั้งทานของมันๆด้วย
ครับ
ตรงนี้นี่ต้องสำคัญมากไหมคะคุณหมอที่ต้องหลีกเลี่ยงอะค่ะ
อ๋อสำคัญทีเดียวครับคือถ้าเราปล่อยตัวปล่อยใจนะครับนะพวกนี้เผลอนิดเดียวมันขึ้นแล้วลงยากฮะ ก็คือแต่ถ้าเราระมัดระวังอย่างที่คุณปลอนเน้นก็จะช่วยทำให้เราไม่อ้วนนะครับนะก็จะห่างไกลโรคที่จะมากับผู้สูงอายุนะครับ
อืม
อ้วนแล้วก็ออก
ออกคือออกกำลังกาย
ถูกต้องเลยครับนะคุณปลอนเยี่ยมครับออกกำลังกายนะครับนะ
ค่ะ
อุแล้วครับ
อุ
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุอ๋อค่ะ
ก็ระวังนะครับอย่าหกล้มนะครับนะที่จะพบบ่อยในคนสูงอายุนั้น
ค่ะ
เวลาท่านเดินไปโดยเฉพาะคนที่ยังแข็งแรงครับเวลาเดินออกไปนอกบ้านนะครับนะฮะก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุมองพื้นที่ดีบางคนก็ไม่ระมัดระวังแล้วก็หกล้มก็เกิดผลเสียตามมานะครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ
ค่ะ
บายนี่ก็อบายมุขนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็อบายมุขทั้งหลายเช่นเรื่องของเหล้าบุหรี่นะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ผู้สูงอายุหลายคนก็ยังไม่เลิกนะครับนะก็ต้องพยายามเลิกเพราะว่า
อืม
ก็คงรู้ว่าทั้งบุหรี่ก็นำมาซึ่งโรคของปอดโรคของหัวใจนะครับมะเร็งต่างๆนะ
อืม
แล้วก็ส่วนสุราเนี่ยก็ทำให้มีผลเสียเรื่องของโรคตับ ความดันสูงนี่เป็นต้นนะครับนะ
อืม
แล้วก็ระวังเรื่องของก็เที่ยวกลางคืนนะครับระวังผู้สูงอายุหลายคนบางคนก็ไม่ระมัดระวังก็ติดโรคเอดส์ก็มีนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ลงไปนะครับหานะครับ
ค่ะ
คำต่อไปหาก็คือมันตรวจเช็คหาโรคที่ซ่อนอยู่นะครับนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยควรจะมีการต้องพบแพทย์อย่างน้อยปีละหนก็ยังดีนะครับนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะดูเรื่องความดันเลือดดูเรื่องน้ำหนักตัวนะครับนะฮะหรืออาจจะต้องมีการตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับเพื่อ
อืม ค่ะ
ตรวจเช็คสุขภาพว่าเหมือนรถเราใช้มาปีหนึ่งก็ต้องเช็คสภาพสักทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะ
ค่ะ
อันสุดท้ายก็โอกาสก็คืออากาศนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีใช่ไหมครับก็สุขภาพเราก็แย่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่า
ค่ะ อืม
สิ่งของเราเนี่ย มันปลอดภัยไหมนะครับนะมีความสะอาดไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
ไม่ใช่บ้านก็เต็มไปด้วยของที่สะสมกันมาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอากาศก็ไม่ระบายต่างๆแล้วก็พวกนี้ก็ ทำให้เกิดสุขภาพไม่ดีตามมาได้นะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่แล้วจากที่คุณหมอเคยเห็นมาค่ะผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาอะไรที่มาปรึกษาคุณหมอบ้างคะ
ครับ ก็ที่ มันมี2กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกคือกลุ่มที่อาการทั่วไปที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรงนะครับนะเกิดเช่นเนื่องจากความชรานะครับเช่น
ค่ะ
อาจจะมีท้องผูกได้ง่ายนะครับนะอาจจะนอนไม่ค่อยหลับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งพวกนี้เนี่ยก็มันเป็นเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
จากความชรานะครับนะแต่ก็ลองระวังว่าอาจจะเกิดจากบางโรคนะครับบางสาเหตุที่แก้ไขได้นะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น บางคนท้องผูกโอเคอาจจะจากความชราที่อายุมากขึ้นอาจจะถ่ายลำบากแต่ว่าเผอิญไปได้ยาบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เช่นยาแคลเซียมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะที่กินบำรุงกระดูกใช่ไหมฮะ
อืม
ทำให้ท้องผูกได้อย่างเงี้ย
อืม
นะก็ถ้ามีปัญหาก็ต้องบอกคุณหมอให้เขาปรับเปลี่ยนยาให้นี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือบางคนนอนไม่หลับอย่างที่ผมบอกนอนหลับอาจจะเกิดจากความชราก็ได้ใช่ไหมครับเพราะคนเราพออายุมากขึ้นจะนอนน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติแต่ว่า
ค่ะ
บางคนไม่ใช่อย่างนั้นคือนอนน้อยลงก็จริงแต่ว่า ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆขึ้นมาปัสสาวะเพราะว่าต่อมลูกหมากโต
อืม ค่ะ
ก็ทำให้นอนน้อยลงใช่ไหมครับทำให้นอนไม่หลับ
ค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องแก้สาเหตุตัวต้นเหตุคือเรื่องของต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ตัวอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มที่เกิดจากโรคแหละนะครับที่จะพบบ่อยๆอย่างที่เมื่อกี้ที่คุณหมอถามนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะกล่าวได้ว่ามีโรคอยู่3ระบบนะฮะที่จะพบได้บ่อยใน
อืม
คนสูงอายุนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ระบบแรกที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับคือโรคระบบของกระดูกข้อและกล้ามเนื้อนะครับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะพบว่าในคนสูงอายุเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่อง ปวดเข่านะ ปวดไหล่ปวดหลังใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่มีอาชีพในอดีตเป็นเกษตรกรหรือใช้แรงงานนะครับนะฮะก็จะส่งผลเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแหละนะครับ
อืม ค่ะทำให้เสื่อมได้เร็วกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ คนกลุ่มนี้ก็มักจะไปซื้อยากินเองนะครับนะ แล้วก็คงเดาได้ตามมาด้วยเกิดผลเสียจากการใช้ยานะครับนะเช่นยาแก้ปวดข้อต้องระวังนะครับว่าถ้าไปซื้อทานเองเนี่ยอาจจะเป็นยากลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม
อืม
NSAID นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ก็ทำให้ เป็นแผลในกระเพาะมีปวดท้องได้นะครับนะแล้วก็อาจจะมีความดันเลือดขึ้นสูงได้
อืม ค่ะ
บางคนก็อาจจะถึงกับทำให้มีภาวะหัวใจวายได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวัง ส่วนโรคระบบที่2นะครับนะ ก็เป็นโรคในกลุ่มเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงเช่นความดันสูง เบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับ
ค่ะ
หรือผลแทรกซ้อนของภาวะพวกนี้นะครับเช่น โรคหัวใจขาดเลือดนะฮะโรคอัมพาตนะฮะ
อืม ค่ะ
โรคที่หลอดเลือดที่ขาอุดตันนะครับทำให้เวลาเดินแล้วก็ปวดขาอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่ภาวะสมองเสื่อมนะฮะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2นะครับ
สมองเสื่อมนี่เป็นผลมาจากการที่มีความดันสูงเหมือนกันเหรอคะเรื่องของความดันเหมือนกันนะคะ
ครับเพราะความดันสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดโรคอัมพาตนะฮะ
อืม
ทำให้เส้นเลือดในสมองอุดตันนะครับนะหรือเส้นเลือดในสมองแตก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้สมองเสื่อมตามมาได้ นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนกลุ่มโรคอันที่3อันสุดท้ายที่พบบ่อยๆในคนสูงอายุเลยก็คือ ความเสื่อมของระบบประสาท
ค่ะ
สมองนะครับนะฮะ
ค่ะ
เช่นเมื่อกี้ที่กล่าวแล้วที่คาบเกี่ยวกันคือเรื่องของภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ
ภาวะซึมเศร้านะครับนะภาวะซึมสับสนเฉียบพลันนะครับ
อืม
ไอ้โรคคือสำคัญเลยที่พบได้โดยเฉพาะในคนสูงอายุเลยนะครับคือ
ค่ะ
โรคพาร์กินสัน
ค่ะมีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
เคย โรคพาร์กินสันนี่ก็เราคงเคยเห็นคนสูงอายุที่มีสีหน้าเฉยเมยนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็พูดอะไรก็เสียงแบบ ไม่มีขึ้นลงนะครับนะฮะเรียก
อืม
monotonous นะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดินช้านะครับนะแล้วก็มือสั่น
ค่ะ
นะครับนะ
อืม
แล้วก็เวลาเดินค่อยๆเดินนะครับนะแล้วก็คนกลุ่มนี้ก็จะหกล้มได้ง่ายเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งดูหน้าตาคนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยก็เหมือนกับคนสูงอายุทั่วไปใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะว่า
อืม
มันดูการเหมือนเฉยเมยไม่มีสีหน้าอะไรนะครับนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ที่ทำให้ ถูกมองข้ามได้บ่อยๆนะฮะ
ค่ะ
บางทีถ้าลูกหลานแบบไม่ได้มาเยี่ยมดูคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆนี่ก็อาจ จะละเลยอาจจะ มองข้ามไป
คุณหมอคะและสำหรับเรื่องของการตรวจสุขภาพล่ะคะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ความถี่เท่าไหร่ถึงเป็นความถี่ที่พอดีค่ะในการเข้าไปตรวจสุขภาพค่ะคุณหมอ
ครับก็เมื่อกี้ที่ผมให้สูตรอ้วนเมื่อกี้ครับคือมีอันนี้คือหาใช่ไหมคือตรวจหาโรคนะครับอันนี้เป็นความจำเป็นที่ต้องได้รับการตรวจเช็คสุขภาพในคนสูงอายุเสมอนะครับนะฮะซึ่งก็สำหรับคนทั่วไปที่สบายดีนะครับนะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะได้รับการควรจะพบแพทย์นะตรวจเช็คสุขภาพเนี่ยอย่างน้อยปีละหนนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง โดยทั่วไปเนี่ยสิ่งที่ต้องตรวจเสมอนะครับนะเวลามาพบแพทย์นี่ก็คือหนึ่งแล้วเรื่องของความดันเลือดนะครับนะเพราะว่ามันเป็นการตรวจเช็คที่ถูกที่สุดนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ อืม
ตรวจพบแล้วก็ป้องกันโรคของความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ซึ่งมีผลกระทบต่อความพิการระยะยาวอย่างชัดเจนนะครับจากการวิจัยอันนี้ที่ว่ามานะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่2คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับนะเพราะว่าถ้าท่านมีน้ำหนักตัวลดลงนะครับโดยที่
ค่ะ
อาจจะไม่รู้ตัวนะครับนะพวกนี้ก็จะเป็นอาการแสดงเริ่มแรกของโรคหลายอย่างนะครับนะที่เราไม่ควรจะมองข้ามไปนะครับนะ ก็อันนี้เป็น2ละต่อไปคือเรื่องของตรวจร่างกายทั่วไปนะครับที่แพทย์จะตรวจดูเรื่องของหัวใจดูปอดดูการเดินนะครับนะว่าท่าเดินเป็นยังไงนะครับนะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะตรวจ ผลทางห้องปฏิบัติการนะเช่นตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะครับนะ
อืม
ซึ่งการตรวจเลือดนั้นเนี่ยก็ควรจะตรวจอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีซึ่งคุณหมอก็จะทราบนะฮะว่าตรวจแค่นี้พอดีไม่ใช่ว่าตรวจมากไป นะครับ ก็จะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับนะสิ่งที่ทางงานวิจัยพบว่าสมควรที่จะรับการตรวจเช็คเสมอเลยคือแน่นอนคือเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนะเพราะว่าระดับนี้มันจะสูงมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะ
ค่ะ อืม
ต่อไปคือระดับของไขมันในเลือดนะครับนะซึ่งก็อีกแหละ
ค่ะ
ก็ตัว total cholesterol เนี่ยก็จะสูงขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นได้นะครับนะ ต่อไปคือเรื่องของไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ระดับของ HDL นะครับนะ
ค่ะ
ก็เป็นอีก2อันนะครับอันต่อไปคือเรื่องของการทำงานของไตนะครับนะซึ่ง
ค่ะ
จะเสื่อมตามอายุเหมือนกันนะครับนะซึ่งถ้าเรา ตรวจพบเริ่มแรกก็จะอาจจะให้การดูแลรักษาที่จะป้องกันไม่ให้มันเสื่อมลงเร็วนะครับนะ
อืม
ส่วนการตรวจอย่างอื่นเนี่ยก็อยู่ขึ้นอยู่กับวิจารณ์ของแพทย์แล้วว่า น่าจะตรวจอะไรเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นคนนี้มีประวัติดื่มสุราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็อาจต้องตรวจเลือดดูเรื่องตับ
ค่ะ
เพิ่มเติมขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
คนนี้ดู ได้ยาขับปัสสาวะอยู่ลดความดันเลือด
ค่ะ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกลือแร่มันผิดปกติก็ต้องส่งตรวจเลือดหาดูเกลือแร่ในเลือดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็เป็นการตรวจเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นกับแต่ละคนนะครับนะฮะ ส่วนการตรวจปัสสาวะนะครับก็เช่นกันก็จะตรวจดูเรื่องของการทำงานของไตนะครับซึ่ง ก็เป็นการตรวจที่ไม่ยุ่งยากนะครับนะซึ่งก็นิยมตรวจนะครับนะ อันถัดไปคือเรื่องของการตรวจอุจจาระนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ในอดีตนั้นเราไม่ค่อยนิยมแต่ปัจจุบันนี้เราพบว่า โรคหนึ่งที่จะพบได้เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วก็มันซ่อนอยู่ได้ง่ายเลยคือ มะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม
นะครับนะฮะซึ่งนับวันก็จะพบมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในบ้านเราที่การทานอาหารเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับก็จะทานพวกผัก ผลไม้พวกไฟเบอร์น้อยลงนะครับนะก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคของมะเร็งลำไส้ใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตรวจอุจจาระเพื่อหา อุจจาระหาเลือดแฝงในอุจจาระที่ทางแพทย์เราใช้คำว่า fecal occult blood นะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยได้นะครับนะถ้าตรวจพบเนี่ยก็อาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมต่อนะฮะว่ามีไอ้นี่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นการตรวจที่สมควรตรวจส่วนบางคนบอกทำไมไม่ตรวจเอ็กซเรย์ปอดล่ะ
ค่ะ
เอ็กซเรย์ปอดเขาวิจัยเราพบว่ามันไม่คุ้มค่าการตรวจทุกปี
ค่ะ
แล้วการตรวจณวันนี้เนี่ยไม่ได้ประกันว่าอีก2เดือนข้างหน้าจะไม่มีมะเร็งโผล่ขึ้นมา
อืม
นะฮะเพราะนั้นมันก็จะตรวจต่อเมื่อมันมีข้อบ่งชี้เช่นมีเพลินช่วงนี้มีประวัติไอเรื้อรังมา1เดือนอย่างเงี้ย โอเคอย่างนี้ก็ต้องตรวจหรือมีประวัติว่าน้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องเอ็กซเรย์ดูนะฮะ ซึ่งพวกนี้เป็นส่วนที่ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วมีข้อควรระวังเป็นพิเศษไหมคะสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ
ครับก็อีกนิดนึงก็คือคุณผู้หญิงนะครับนะก็ฝากไว้คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะพบในคนสูงอายุนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงควรจะเริ่มการตรวจนะครับตรวจภายในนะครับนะแล้วก็ตรวจดูแป๊บสเมียร์หาเซลล์มะเร็งนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ทุกปีนะครับนะถ้าสมมุติว่า ค่าปกติติดกัน3ปีนะครับนะก็อาจจะเว้นไปทุกๆ3ปีก็ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณผู้หญิงคือเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องคอยคลำเต้านมของตัวเองนะครับมีก้อนอะไรผิดปกติไหมนะครับนะฮะ
อืม
ถ้ามีป๊อปเนี่ยนะครับนะ ต้องอย่าไปอายครับก็ต้องรีบกระตกกระตากนะครับรีบบอกให้ลูกพาไปหา ที่เจอหลายรายทีเดียวคืออายนะครับนะกว่าจะกระมิดกระเมี้ยนบอกลูกว่าพาไปหาหมอหน่อยก็ก้อนมันก็โตขึ้นเยอะแล้วนะครับนะมันก็
อืม ค่ะ
โรคมันก็ลุกลามไปเยอะแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็
ใช่
อยากจะฝากเมื่อกี้ที่คุณหมอถามก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดที่ไม่ปกติกับตัวเรานะครับนะอย่าไปคิดว่าโอ้มันเป็นโรคชรามันทำอะไรไม่ได้นะครับนะหรือว่า ไม่อยากจะรบกวนลูกนะครับนะอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราคิดว่าถ้าเราเจอแต่แรกแล้วเราทำอะไรให้มันหายขาดเนี่ย ดีกว่าแต่ถ้าเรา
ดีกว่า
เป็นเยอะแล้วเนี่ยคนที่จะทรมานไปด้วยคือมันนอกจากตัวเราแล้วนะคือลูกนะฮะที่จะต้อง
ค่ะ คนรอบข้าง
ใช่ครับ
มาปัญหาตามมามากกว่าอีก
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะการมีสุขภาพที่ดีนะคะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะแต่ว่าการที่จะได้มาซึ่งสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนั้นเราต้องทำด้วยตัวเราเองค่ะเพราะว่าไม่มีใครนะคะที่จะสามารถมาทานข้าวทานยาออกกำลังกายแทนเราได้นะคะรวมถึงไม่มีใครที่จะมาให้กำลังใจได้ดีเท่ากับตัวเราเองด้วยค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลยนะคะจากคุณหมอประเสริฐอสันตชัยหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะวันนี้รายการบานไม่รู้โรยของเราต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงต่อไปค่ะกินดีมีสุขนะคะเราจะไปสนุกกับการเลือกรับประทานอาหารดีๆสำหรับผู้สูงอายุกันค่ะ
ช่วงกินดีมีสุข
โดยปกติแล้ว คนวัยสูงอายุก็ต้องการปริมาณอาหารน้อยกว่าคนหนุ่มสาวอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องดูแลให้ท่านได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอค่ะ เพื่อซ่อมแซมร่างกายที่ส่วนที่สึกหรอ แล้วก็สร้างความต้านทานโรคค่ะสำหรับปัญหาเรื่องอาหารการกินของคนวัยสูงอายุนะคะ ก็จะมีข้อคิดอยู่ว่า ควรจะรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็ควรรับประทานให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ โดยดูจากน้ำหนักตัวนะคะ ถ้ามีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น เราก็ควรจะลดให้อยู่ในปริมาณอยู่ในเกณฑ์นะคะ ที่เหมาะสม เพราะว่าร่างกายของเราเสื่อมลงทุกวัน ถ้ายังต้องแบกรับน้ำหนักตัวไว้ก็จะเป็นปัญหาได้ค่ะ ผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาเรื่องการขาดสารอาหารได้ง่ายนะคะ เพราะเมื่อย่างเข้าสู่วัยสูงอายุ ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านสภาวะร่างกาย สภาวะทางด้านสังคม แล้วก็สภาวะทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อมีปัญหาทางด้านสังคม ก็อาจจะทำให้จิตใจมีปัญหาได้ ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุหันหน้าเข้าหาแอลกอฮอล์ค่ะ เมื่อผู้สูงอายุดื่มสุรามากนะคะ ก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นเบื่ออาหาร เพราะว่าร่างกายหันไปใช้พลังงานจากแอลกอฮอล์ ร่างกายก็จะขาดสารอาหารที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นวิตามิน B1 หรือว่ากรดโฟลิก ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะทุพโภชนาการได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ โรคประจำตัวเรื้อรังที่พบในผู้สูงอายุ มักจะทำให้เกิดมีอาการเบื่ออาหารได้ง่าย หรือว่าทำให้ร่างกายต้องการสารอาหารมากกว่าปกติ จึงทำให้กลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีโอกาสขาดสารอาหารได้มากกว่าประชากรกลุ่มอื่นค่ะ โดยปกติแล้วผู้สูงอายุก็แลดูผอมลงอยู่แล้วนะคะ โดยจะทำให้มีแก้มตอบลง กล้ามเนื้อแขนขาเล็กลง กล้ามเนื้อขมับเล็กลง หรือว่าตาลึกลงค่ะ โดยธรรมชาติผู้สูงอายุมีน้ำหนักตัวลดลงได้บ้างค่ะ แต่ก็ไม่ควรจะเกิน5% ของน้ำหนักตัวเดิม ภายในระยะเวลา 6 เดือนนะคะ อย่างเช่น น้ำหนักตัวเดิม 60 กิโลกรัม ลดลงเหลือ 56 กิโลกรัม ภายในระยะเวลา 6 เดือน ผู้สูงอายุผู้นั้นอาจจะมีความผิดปกติในร่างกาย ควรจะปรึกษาแพทย์ค่ะ
คุณผู้ชมคะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตค่ะ แต่ว่าก็อย่างหงุดหงิดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ได้ช้าลงตามวัยทำยังไงได้ล่ะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ยอมรับได้แต่ว่าอย่ายอมแพ้นะคะ ช่วงนี้ค่ะเราไปเรียนรู้กันต่อค่ะ กับช่วงของรู้ไว้ได้ประโยชน์ค่ะ
ช่วงรู้ไว้ได้ประโยชน์ ใครที่อายุ 60 ปีแล้วยังมีฟันแท้ๆของตัวเองอยู่ครบแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และขออวยพรให้ฟันของท่านอยู่อย่างนั้นไปนานๆ เพราะฟันนับเป็นเครื่องบดอาหารสุดมหัศจรรย์ มีการแบ่งหน้าที่กัน ทั้งฟันกัด ฟันเคี้ยว ฟันกราม ไม่ต้องนึกถึงเรื่องไม่มีฟันค่ะ แค่ปวดฟันเท่านั้น อาหารที่เคยชอบ ที่เคยอร่อย เป็นต้องกล่อยไปซะทุกที ไม่มีฟันจริงก็ไม่เป็นไรค่ะ ฟันปลอมช่วยได้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ฟันปลอมล่างไม่รักดี มักไม่ยอมติดอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ฟันปลอมให้ดี เห็นที่ต้องพึ่งรากฟันเทียมกันแล้วล่ะค่ะ
ในโครงการนี้เราให้บริการผู้ป่วยนะคะในการที่จะใส่รากฟันเทียมเนี่ย ใต้ฟันเทียมนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้มีโครงการฟันเทียมพระราชทานซึ่งมีการใส่ฟันให้กับผู้ป่วยจำนวน 80,000 รายนะคะซึ่ง ในจำนวนหนึ่งของผู้ป่วยที่ได้ใส่ฟันแล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง ฟันปลอมล่างเนี่ยนะคะมันหลุด เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะธรรมชาติของฟันอยู่แล้วที่มีพื้นที่รองรับน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟันก็ผู้ป่วยก็ไม่สามารถใช้ฟันได้เต็มที่ การเคี้ยวอาหารก็ไม่ดี ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดีด้วยนะคะวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของฟันล่างหลวมหลุดเนี่ยก็คือการใส่รากฟันเทียมเพื่อช่วยยึด โดยเราจะใส่รากฟันเทียม2ตัวเข้าไปในขากรรไกรล่างนะคะเพื่อช่วยยึดฟันปลอมให้อยู่ที่ได้ นะคะเราก็มีโครงการที่จะให้บริการผู้ป่วยเนี่ยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เป็นจำนวน 10,000 ราย ซึ่งจริงๆแล้วในท้องตลาดที่ราคาปัจจุบันเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเฉพาะรากฟันเทียมตัวเดียวก็ ถ้าราคาเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ ในขณะนี้เนี่ยเราเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับบริการอย่างทั่วถึงก็ไม่ได้จำกัดอยู่ในที่ผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะใครก็ได้ค่ะขอให้เป็นคนไทยนะคะแล้วก็ใส่ฟันทั้งปากข้างล่างก็จะได้รากฟันเทียม2ตัวอย่างโมเดลตัวนี้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นรากฟันเทียมที่เราใส่เข้าไปในขากรรไกรล่างอันนี้เป็นแบบจำลองซึ่งจะมีขนาดเท่าของจริงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยฟันชิ้นนี้เนี่ยนะคะปกติแล้วจะใส่ไม่ค่อยอยู่แล้วพอเราสวมเข้าไปเนี่ยจะค่อนข้างแน่นนะคะจะแกะ จะถอดได้ลำบากขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ผู้ป่วยก็สามารถถอดเองได้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพการบดเคี้ยวอาหารดีขึ้น ก็ผู้ป่วยที่มีความต้องการจะใส่ฟันเทียมจะใส่รากฟันเทียมนะคะก็สมัครได้ตามโรงพยาบาลทั่วๆไป เรามีโรงพยาบาลที่ให้บริการทั้งประเทศเนี่ย85 แห่งค่ะ ก็มีทุกภาค ทุกภูมิภาค
โครงการรากฟันเทียมพระราชทานนี้นับเป็นการเติมเต็มความอร่อยให้กับผู้สูงอายุอีกครั้งหนึ่งที่จะได้รับประทานอาหารที่ชอบได้ แต่ว่าอย่าอร่อยมากไปนะคะ เดี๋ยวจะอ้วนแล้วโรคอื่นๆก็จะตามมาค่ะสำหรับท่านใดที่ยังมีฟันจริงๆให้ใช้อยู่ ก็ต้องดูแลรักษาให้สมกับที่เราใช้เขานะคะ
อยากใช้ร่างกายนี้ไปนานๆ ก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องเอาใจใส่ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ไม่มีใครที่จะมาดูแลได้ดีเท่ากับตัวเราเองหรอกนะคะ รายการบานไม่รู้โรยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันแล้วก็ทีมงานบานไม่รู้โรยลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ